สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วค่ะ วันนี้ป้าศรีก็จะมาพับเหรียญโปรยทานเป็นปลาตะเพียนแบบนี้นะคะ ป้าศรียังไม่ได้ติดตาค่ะ เดี๋ยวจะติดทีหลังค่ะ เป็นปลาตะเพียนสวยงามค่ะ แบบนี้ค่ะ ป้าศรีก็จะใช้ริบบิ้นเบอร์2นะคะ ตัดที่ความยาว 40 เซนติเมตร ใช้จำนวน2เส้นค่ะ เราก็จะนำริบบิ้นมาคล้องใส่นิ้วเราค่ะ คล้องแบบนี้นะคะ ดึงมาด้านล่าง คล้องขึ้นไปด้านบน หมุนมาด้านล่างอีกค่ะ ให้เขาเหลือปลายเท่าๆกันค่ะ ให้เขาเหลือปลายเท่าๆกันแบบนี้ค่ะ พอคล้องแล้วก็จะเป็น2ก็จะโค้งอยู่2เส้นค่ะ จากนั้นเราก็จะหยิบอีกเส้นหนึ่งมา เราก็จะมาโค้งตรงกลางเขาแบบนี้ค่ะ สอดเข้าไปในช่องแรกแบบนี้ค่ะ ครอบไปในช่องที่2แบบนี้ค่ะ จะได้แบบนี้ค่ะ จากนั้นตรงนี้ก็จะเป็น2เส้นทับกันอยู่ จากนั้นเราก็จะหยิบเส้นล่างค่ะ ข้ามเส้นนี้สอดเข้าไปในช่องนี้เลยค่ะ ก็จะได้แบบนี้ค่ะ จากนั้นเราก็พลิกมือมาค่ะ แล้วก็หยิบเส้นนี้ค่ะ พลิกมือมาค่ะ แบบนี้ค่ะ เมื่อกี้สอดไปแล้ว แล้วก็พลิกมาค่ะ ก็จะพลิกมือมาแบบนี้นะคะ แล้วก็จะสอดข้ามเส้นนี้สอดเข้าไปในเส้นนี้นะคะ แบบนี้ค่ะ พลิกกลับมาค่ะ เราก็จะดึงค่ะ ดึงมาค่ะ ก็หมุนมาค่ะ หัวปลาอยู่นี่ค่ะ ก็จะดึงมาแบบนี้ค่ะ เมื่อเขากระชับแล้วเราก็จะทำขั้นตอนต่อไปค่ะ หันมาทางนี้ค่ะ เอาด้านแหลมมาทางนี้ค่ะ จับเส้นทางขวาค่ะ หงายขึ้นมาแบบนี้ค่ะ จับไว้ค่ะ ขนานกันกับเส้นนี้จับไว้ค่ะ นำเส้นทางซ้าย พาดทับมาเป็นแบบนี้ค่ะ ทับมาทั้งสองเส้นเลยแบบนี้ค่ะ จากนั้นเราก็จะหยิบเส้นนี้ค่ะ พาดมาด้านล่างค่ะ แบบนี้ค่ะ เราก็จะหยิบเส้นทางขวา มาแบบนี้ค่ะ สอดเข้ามาค่ะ สอดเข้ามาใต้เส้น ที่ชี้ไปด้านบนนะคะ เส้นนี้ค่ะ ก็ดึงมาแบบนี้ค่ะ นี่ก็จะเสร็จด้านนี้ด้านนี้เสร็จแล้วค่ะ พลิกกลับมาด้านนี้ค่ะ ทำเหมือนเดิมค่ะ จับเส้นบนที่ชี้ไปทางซ้ายมาพาดมาค่ะ แบบนี้ค่ะ จับเส้นบนที่ชี้ไปทางขวา จับแบบนี้นะคะ เส้นบนที่ชี้ไปทางขวา เราก็จะสอดเข้าไปใต้เส้นนี้นะคะ แบบนี้ค่ะ ดึงออกมาค่ะ ก็จับหัน แล้วก็ดึงให้เขากระชับค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ เราก็จะมาตัดครีบกันนะคะ สีก็จะทางนี้เป็นครีบล่าง ถ้าครีบล่างเราก็จะตัดเฉียงไปแบบนี้ค่ะ แล้วก็กะเอาค่ะ จะสั้นจะยาวก็ตามชอบค่ะ อันนี้ครีบด้านล่างนะคะ สีก็จะตัดครีบด้านบน ด้านบนก็จะเฉียงเข้าไปหาตัวแบบนี้ค่ะ ตัดไปตัดมาป้าศรีก็งงค่ะ จากนั้นริบบิ้นที่เหลือ เราไม่ทิ้งนะคะ ป้าศรีตัดสั้นไปหรือเปล่า เขาจะหดกลับไปได้ค่ะ เราจะนำเทปใสมาแปะไว้ตรง ใต้ปากเขาเนี่ยค่ะ เราก็จะนำ เทปใสมาแปะไว้ค่ะ ไม่ให้เขาเลื่อนถอยไปได้ค่ะ เพราะเอาไว้นานๆเขาก็จะถอยกลับไปได้ค่ะ แปะตรงนี้เลยค่ะ ก็จะแปะไว้ ข้างหนึ่งค่ะ เดี๋ยวเราติดตาเราเอากาวลงไปเขาก็จะติด ทีนี้ หางมันที่เราตัดไว้ หางมันที่เราตัดทิ้งนะคะ เราก็จะมาติดกาวสองหน้าค่ะ ติดกาวมาแล้วนะคะ ป้าศรีก็แกะกาวออก ป้าศรีก็จะสอดเข้าไป ตัด แบบนี้ค่ะ แล้วก็กดไว้ให้เขาแน่นๆค่ะ อีกหางหนึ่งค่ะ แกะกาวออก ก็สอดไปแบบนี้ค่ะ กดไว้แน่นๆค่ะ อันนี้วิธีหนึ่งค่ะ ถ้าอีกวิธีหนึ่ง แบบนี้ค่ะ ป้าศรีก็จะสอดเข้าไปให้เข้าไปในท้องเขาเลยค่ะ สอดเข้าไปลึกๆ แต่มันก็จะหลุดได้ค่ะ ถ้าเกิดเราไปดึง ถ้าไม่ดึงมันก็ไม่หลุดค่ะ เพราะสอดลึก แต่วิธีติดกาวนี่ มันก็จะไม่หลุดค่ะ จากนั้นเราก็จะมาตัดหางเขาค่ะ จะเอาหางสั้นหรือหางยาวก็ได้ค่ะ แบบนี้ค่ะ ป้าศรีตัดครีบสั้นไปค่ะ ก็จะได้แบบนี้ค่ะ ป้าศรีก็นำตามาติดแล้วนะคะ ติดทุกตัวเลยค่ะ ไม่ได้ถ่ายตอนติดให้ดูค่ะ ก็นำกาวร้อนมาแต้มนิดนึงแล้วก็ติดลงไปค่ะ แบบนี้ค่ะ สวยงามน่ารักค่ะ สวยงามทุกสีเลยค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ของป้าศรีนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ป้าศรีด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ